Pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song.
A leg of chicken, but never a leg of a potato.
Okay. Okay. It's like riding a pony whenever we get horny. This is like a horse scene. We get busy riding a pony whenever we get horny. This is like a horse scene. We get busy. You got the vibe in this room, so we may play, so we may do. You got the vibe in this room, so we may play back up. You got the vibe in this room, so we may play, so we may do. You got the vibe in this room, so we may play back up.
I've heard of a leg of lamb, lamb. A leg of chicken, but never a leg of potato, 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 potato.
Don't know shit about flying.
I wanna bring you low, keep it indoors. Tell me how bad your body got sore. I ain't going back in that room, boy. I've no interest in courtroom, boy.
นี่แหละครับ
Drumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song.
โอ้โห และนี่คือความสุดยอดนะของทีม
นี่
street dance เมืองไทย โอ้โห
นี่แหละครับโอ้โหสุดยอดเลยนี่นะฮะ
เชิญเลยนะครับ
ทีมนี้ชื่อยาวด้วยนะครับชื่อยาวมากๆคุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะฮะชื่อทีมโกดังสิบเก้าลาดพร้าวยี่สิบ
ครับ ยี่สิบแปด
หก
แยก
แยกสามโอ้โหนี่
ยี่สิบหกแยกสามโอ้โหพี่เลยไปสองสองซอย
และวันนี้ผู้ที่อยู่กับเรานะครับผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมการตลาดบริษัทซีคอนบางแคจำกัดนะครับคุณทรงสิริวัลเลิศนรงค์สวัสดีคร
นะฮะ ใช่ครับ สวัสัดี
บ
ค่ะ
นี่พี่
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ๋ยนั่นเองนะครับจัดงานนี้เลยนะฮะ
ครับ
ซีคอน Street International Challenge The Princess Cup นี่ในปีนี้จัดเป็นครั้งที่เก้าแล้วต้องถามรายละเอียดพี่ทรงสิริวัลแหละครับว่า
ใช่ครับ ครับ
ครั้งนี้แตกต่างจากแปดครั้งที่ผ่านมายังไงบ้าง
โอ้ความยิ่งใหญ่นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็ครั้งนี้นะคะ หนึ่งเลยนะคะที่รางวัลนะคะเป็นถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะเพื่อเป็นเกียรติประวัติกับทีมที่ชนะเลิศ
ครับ
โอ้โห
นะคะนะคะนอกจากนั้นก็จะมีเงินรางวัลนะคะที่หนึ่งเนี่ยมูลค่า
ครับ
หนึ่งแสนบาท
นี่
นะคะ
ได้กันแล้วเรียบร้อยโอ้โหยิ้มยิ้มแฉ่งเลยทุกคนนี่
นะคะอันนี้เป็นส่วนที่น้องๆเขาฝึกฝนมานะคะก็เป็นเกียรติประวัติกับกับทีมงานนะคะ
ครับ
ฮะ
นอกจากนี้เนี่ยปีนี้เป็นปีที่เราเปลี่ยนชื่อการจัดงานนะคะ
แล้วฮะ
จาก ซีคอน Street Inter Thailand Championship นะคะเปลี่ยนเป็น
อืม
ซีคอน Street International
International โอ้
โอ้โหนี่
นะคะ
ครับ
ค่ะ The Princess Cup
เห็น เห็นว่างานนี้นี่ถ้าในแวดวงของเรียกว่าเป็น street dancer นะที่เขาเต้นกันแบบแนวทั้งฮิปฮอปทั้ง b-boy เนี่ยเขาบอกเป็นความฝันสูงสุดเลยในการที่ต้องมาเวทีนี้ให้ได้
ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวลองถามน้องๆได้นะคะ
อ่าน้องๆต้องยืนยันหน่อยเป็นยัง
เออ
นะคะ
ไงขวัญขวัญเล่าหน่อยว่าเวทีนี้ความยิ่งใหญ่เป็นยังไงตลอดเก้าปีที่ผ่านมา
ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ก็เป็นเหมือนเป็นเวทีบุกเบิกแรกๆนะคะที่เป็นเกี่ยวกับเวทีแข่งเต้น
อืม
street นะคะแล้วก็
อ่า
มันก็ตอนแรกก็อ่าต้องตั้งใจซ้อมรวมทีมกันมาแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยภายในหนึ่งปีนี้เวทีต้องลง
อ่า ที่สุดจริงๆนี่พูดไปนี่ยังหอบอยู่นะฮะยังนะเอาถามชื่อวงหน่อยต้องถามกอล์ฟเป็นหัวหน้า
ต้องลงให้ได้
ครับ
ครับผม
ทีมด้วยทำไมตั้งชื่อวงซะยาวเหยียดขนาดนั้นโกดังสิบเก้าลาดพร้าวยี่สิบหก
เออ ยี่สิบหก แยกสาม
แยกสาม
ครับ
ครับผมก็
มันยังไงมันยังไง
อันนี้เป็นชื่อของสตูดิโอของพวกเรานะครับ ก็คือโกดัง
อืม
จี สิบเก้า ครับลาดพร้าวยี่สิบหกแยกสาม
ครับ
โอ้โห
บอกสถานที่พร้อม
ครับผม เรียบร้อย
คนจะได้ไม่ต้องถามไงเพราะปกติทีมไหนชนะนะคุณสืบสกุลจะ
ใช่ครับ
ครับ
มีคนมาติดต่อเป็นแมวมองเลยอยู่ที่ไหนเหรอ
ครับผม
อ่า
ไม่ต้องบอกเลยอยู่ที่ไหนอยู่ในชื่อทีมแล้ว
เราแก้ปัญหาให้เรียบร้อยแล้วครับ
คุณพงศ์สุขครับขออนุญาตมาทางคุณทรงสิริวัลอีกสักนิด
เยี่ยมเลย
ค่ะ
ฮะ
หนึ่งเพราะว่าเวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีที่โอ้โห
ค่ะ
street dance ทั่วโลกเขายอมรับว่าเป็นเวทีมาตรฐานสากลเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
เวทีนี้ได้รับการยอมรับยังไงบ้างครับ
เอ่อก่อนอื่นเลยอันดับแรกนะคะกรรมการเนี่ยเราเราเรียนเชิญกรรมการทั้งไทยทั้งต่างชาตินะคะ
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยต่างกรรมการจากต่างประเทศนะคะมีสหรัฐอเมริกาสามท่าน
ครับ
ครับ
แล้วก็เกาหลีหนึ่งท่านนะคะมานั่งเป็นกรรมการนะ
โอ้
อืม
คะแล้วก็มีกรรมการไทยอีกสอง
ครับ
อันนี้ทั้งหมดเนี่ยหกท่านเป็นกรรมการในส่วนของเราจะเรียกกันว่ากรรมการ สายสายดีนะคะคือให้คะแนน
สายดี <laughs> ยังไง
อ่า
นะคะให้คะแนนอย่างเดียวแล้วก็จะมีกรรมการอีกสามท่านเป็นสายโหด
ครับ สายดุ
อ่า
นะคะสายโหดนี่คือเอ่อนั่งจับผิดน้องๆอย่างเดียวเลย
แล้วฮะ ครับ
นะฮะ
ทำท่าผิดไหมเอ่อลายไม่ได้ไหมเสื้อผ้าตกไหมอะไรเพลงมีคำหยาบมีอะไรไหมอย่างเงี้ยนะ
อือฮะ
อ่า
คะจะเป็นสายตัดคะแนนอย่างเดียว
อืม
นะคะฉะนั้นก็คือเอ่อเอ่อการการให้คะแนนเนี่ยเข้มข้นนอกจากนี้เนี่ย
ฮะ
ครับ
กฎการให้คะแนนนะคะเราใช้อิงมาจากเวที เอช เอช ไอ ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็มาปรับใช้กับเวทีของเรา
โอ
อ้
นะคะฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่วันหนึ่งน้องๆถ้าเกิดว่าจะออกไปแข่งขันอย่างต่างประเทศนะคะเขาจะได้มี
ืม ครับ
skill พื้นฐาน
อ่า
ในการเต้นในการให้คะแนนเนี่ยเป็นมาตรฐานไว้
อือฮึ เป็นสากลเลยฮะ
โอ้โห เยี่ยมเลย
ใช่ใช่
ครับ
เยี่ยมเลยเ
ค่ะ
แต่ว่า
ห็นว่าคณะกรรมการทั้งหมดนี่
ครับ
ค่ะ
เป็นบุคคลในสายอาชีพตัวจริงเสียงจริง
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นการนำเอาสปอนเซอร์หรือเจ้าของห้างมาให้คะแนนใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้นำมานะคะคือสปอนเซอร์ของเราเนี่ยก็ต้องขอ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 อนุญาตขอบคุณเลย
ได้
อ่า
นะคะ
ครับ
ได้ฮะ
ก็มีเมืองไทยประกันชีวิตนะคะแล้วก็เป๊ปซี่
ครับ ครับ
ครับ
และซีคอนบางแคเองเนี่ยเป็นผู้จัดนะคะแต่ว่าทั้งสามรายเนี่ยเราไม่ได้มานั่งเป็นคนให้คะแนน
ครับ โอ้
เนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าเวทีนี้ต้องต้องต้องมีเกียรตินะคะ
ฮะ
ครับ
ทั้งผู้แข่งแล้วก็ฉะนั้นพวกคู่แข่งเขาซ้อมมาเต็มที่ในหนึ่งปีเนี่ย
อืม
ฉะนั้นคนที่จะมาตัดสินเขาเนี่ยก็ควรจะเป็นคนรู้จริงในวงการ
อ่า
ครับ
นะคะ
ดีดี
ต้อง
เรา
ครับแล้วก็ต้องถามถึงคู่แข่งนะครับเพราะ
ค่ะ
ฮะ
เวทีนี้เปลี่ยนมาเป็น international
อ่า
ค่ะค่ะ
โอ้โหคู่แข่งมาจากประเทศต่างๆมากมายนี่เป็นยังไงฮะ
ค่ะค่ะ ปีนี้เนี่ยมีทีมต่างชาติที่ความสนใจเพิ่มมากขึ้นนะคะปีนี้
ครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมีสิบทีม
ฮะ
อือฮึ
เข้ามาแข่งขันนะคะแล้วก็มีฟิลิปปินส์กับเวียดนาม
ครับ
ครับ
นะคะที่ที่ส่งทีมเข้ามาโดยเฉพาะเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยมีมีเยอะเป็นพิเศษเนื่องจากว่าปีที่แล้วเขาได้รางวัลไป
ครับ
โอ้
แล้วเขาก็รู้สึกว่าโอเคเวทีเนี้ยมันมันน่าสนใจแล้วก็ได้
อ๋อ
อืม
มาตรฐานเขาก็จะไปคุยกันในในกลุ่มเขาที่ที่
อ่า
ครับ
ฟิลิปปินส์นะคะ
คุ้มค่าตั๋วเครื่องบินละ
<laughs>
ปีก่อนมาได้รางวัลแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
นักเต้นไทยบอกนี่คือเวทีสุดยอดฟิลิปปินส์
ค่ะ
ครับ
บอกที่นี่สุดยอดเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเราก็มีการคัดเลือกก่อนนะคะไม่ใช่ว่าสามารถให้เขามาแข่งได้เลย
อืม ครับ
คัดยังไงครับ
นะคะ เเราเราให้เขาส่งคลิปมานะคะแล้วก็
อ๋อ
อืม
กรรมการจะดูจากคลิปนะคะแล้วก็คัดเลือกอีกทีหนึ่งว่ามีทีมไหนที่อยู่ในเกณฑ์แล้วก็
ครับ
อ่า
คัดเอาเข้ามาเจอ
นี่คือ
อ๋อ
กับน้องๆไทย
เหตุผลว่าต้องแข่งสองวันเพราะวันแรก
ครับ
ใช่ค่ะ
บอกว่าคัดทีมไทยก่อนยี่สิบสี่ทีมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ยี่สิบ
อือฮึ
หลังจากนั้นค่อยไปเจอกันมีต่างประเทศเข้ามาด้วยโอ้โหนี่มันเป็นการเปิด
สี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ อี ซีทางด้านการเต้นอย่างอย่างเป็นจริงเป็นจังมาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะเห็นว่าฟิลิปปินส์นี่ก็เต้นเป๊ะมากคนที่เขาไปงานมาเขาบอกโอ้โหฟิลิปปินส์นี่มากันเต็มจริงๆจัดเต็มมากหวันมีความเห็นยังไงบ้างหรือโอม อ่า
จริงๆอ่าด้วย ด้วยความที่
จริงๆคือผมเก่งกว่านะฮะ
อ่า <laughs> ไม่ใช่ครับอ่าด้วยความที่ฟิลิปปินส์มาค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ
ฮะ
สไตล์ของฟิลิปปินส์นั้นค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วยความแข็งแรง
อืม
อ่าลายเต้นที่เป๊ะและเหมือนกับ
อืม
เหมือนเขาเป็นชาตินักสู้หรืออะไรสักอย่างนะครับ
อ่าเขาเป็นปลาเกียวไงปลาเกียว
เพราะ อ่าใช่ใช่ใช่พอเขามาปุ๊บแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีแบบ
อ่า
passion แล้วแบบ
อ่า
รูปแบบโชว์ของเขาจะเป็นอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ
อ่า ละฮะและของเราไปชนะเขาได้ยังไงเราวิเคราะห์กันหน่อยเรารู้ไหมทำไมเราถึงคณะกรรมการถึงเลือกเรา
เราคิดว่าเราอาจจะแปลก
อ่า
ครับ
เราคิดว่าเราแปลกนะ
ดูจากการแต่งตัวก็แปลกจริงๆนะฮะฮะ
เพราะว่าอ่าเหมือนตอนที่อ่าคุยกันนะคะในเรื่องของภาพโชว์เราคิดว่า
ฮะ
อ่ากรรมการเนี่ยตอนตอนไปอบรมกฎกติกาเนี่ยเขาบอกว่าจะอยากได้เกี่ยวกับ creativity เยอะๆ
อืม
แล้วเลยคิดว่างั้นเราอาจจะเน้นในการใช้
ครับ
skill street dance ที่เรามีกับบวกกับความเป็นอ่าลักษณะของ
นี่
Broadway social dance อีกอย่างอื่น
โอ้โหและทำออกมาได้ดีมากๆวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับทั้งน้องแดนเซอร์ที่ชนะรางวัลนี้ด้วยนะครับจำชื่อไว้ดี
ครับ ครับ
ซีคอน International อ่าขออภัย ซีคอน Street International Challenge The Princess Cup นะครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ซีคอนสตรีท
ขอบคุณนะครับคุณทรงศิริวัลเลิศณรงค์ขอบคุณครับ
พี่อุ๋ย ทรงศรีวัฒน์นะครับขอบคุณอย่างมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณน้องๆนะครับจากทีมโกดัง
ครับ ครับ
จี สิบเก้า ลาดพร้าว ยี่สิบหก แยกสามโอ้ขอบคุณมากครับนี่คือสุดยอดของประเทศไทยเลยนะครับเอาละครับความสุดยอดแบบนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนอื่นๆด้วยนะครับและช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาปิดท้ายรายการกันช่วงนี้ปรบให้เด็กๆก่อนนะ
แยกสามครับ อ่า
With his